ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 9 ตุลาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นี้ขอเสนอ ญี่ปุ่นโพสต์เหตุบุรีรัมย์เจอเทกุนะโมริเมื่อไหร่งานเข้าทุกครั้งในครั้งนี้ โดยบอกได้เลยว่าไม่เคยแพ้ควันหลงหลังเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์บุรีรัมย์เปิดสนามช้างอารีนารับการมาเยือนของทัพฉลามชลชลบุรี FC ปรากฏว่าบุรีรัมย์เจอทีเด็ดโค้ชมาโกโตะเทกุนะโมริเสมอฉลามชลไป 2-2 ส่งผลให้บุรีรัมย์นะฮะพลาด 3 แต้มในบ้านครั้งแรกในฤดูกาล 2023 ล่าสุดนี้ช่องทางการเจลีกญี่ปุ่นได้โพสต์ถึงสถิติสุดทึ่งของทีมที่มาโกโตะเทกุนะโมริกุนซือชาวญี่ปุ่นนำทัพเมื่อเผชิญหน้ากับบุรีรัมย์เขาไม่เคยแพ้ให้กับบุรีรัมย์มากกว่า 6 แมตช์ติดต่อกันแล้ว โดยเขาระบุเนื้อหาเลยนะว่ามาโกโตะเทกุนะโมริเนี่ยรักษาสถิติไร้พ่ายบุรีรัมย์ 6 นัดติดต่อกัน โดยเด็กกุนซือเวกอนตาเซนไดพาชลบุรี FC ที่เหลือเพียงแค่ 10 คนบุกไปเสมอบุรีรัมย์ถึงถิ่น 2-2 รักษาสถิติไม่แพ้ยอดทีมแห่งอีสานใต้มาตั้งแต่ช่วงปี 2013 แล้ว โอ้โห เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ห้ำหั่นกันจริงๆเลยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงงานนี้นะฮะศุภชัยดีใจที่ยิงได้ แต่ผิดหวังที่ไม่สามารถพาบุรีรัมย์เก็บ 3 แต้มได้ โดยศุภชัยใจเด็ดพอใจหลังกลับมายิงประตูได้ทว่าผิดหวังหลังเจ้าตัวไม่สามารถช่วยทางปราสาทสายฟ้า เก็บชัยได้ในเกมที่เปิดรังเจ้าฉลามชลไป 2-2 ความเคลื่อนไหวหลังเกมบิ๊กแมตช์ในศึกวอลเลย์บอลไทยลีก 2023 เกมที่บุรีรัมย์เปิดรังเสมอชลบุรี FC ไป 2-2 โดยในเกมนี้เจ้าอาร์มศุภชัยใจเด็ดได้โอกาสกลับมาลงสนามเป็นตัวจริง ก่อนจะยิงประตูให้กับทางทีมได้ทว่าผลการแข่งขันไม่เป็นใจ หลังเก็บได้เพียงแค่1แต้ม ซึ่งหลังจบเกมดาวยิงไว้ฉีบรายนี้ได้ออกมาเปิดใจนะว่า วันนี้ผลการแข่งขันมันไม่ค่อยดีเท่าที่คิดนัก เพราะเราเองก็ยังคงต้องปรับปรุงอะไรอีกเยอะ เกมนี้ก็ดีใจที่ยิงได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือทีมเราไม่ชนะก็ค่อนข้างจะเสียใจนะครับ และก็ผิดหวังกับฟอร์มการเล่นเหมือนกันครับ ปีนี้จากการเล่นหลายถ้วยเราทุกคนนั้นต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ เพราะทุกทีมก็เจอกับปัญหาสภาพร่างกายแบบนี้เหมือนกันหมด ก็ต้องพยายามจะเรียนรู้และก็ปรับปรุงพัฒนาตนเองต่อไปครับก็ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์ในวันนี้ก็ขอโทษที่ไม่สามารถจะเก็บ 3 แต้มในบ้านได้ พวกเราก็หวังที่จะเก็บ 3 แต้มในวันนี้ ก็จะพัฒนาตัวเองต่อไป และจะพยายามทำให้ทีมดีขึ้นต่อไปครับทางนี้ที่สำหรับทางโปรแกรมในศึกวอลเลย์บอลไทยลีกฤดูกาล 2023 นัดที่ 8 บุรีรัมย์นะฮะเตรียมบุกไปเยือนรีโอเชียงรายในวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคม เวลา 18 นาฬิกาณสนามรีโอเชียงรายสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play True Vision Now แล้วก็ทีบอร์ดแบนกิกะทีวีในขณะนี้ เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงเอกนิษฐ์เปิดใจหลังเบิกสกอร์แรกได้ในสีเสื้ออุระวะเรดไดมอนด์พร้อมขอบคุณโอกาสจากทีมในครั้งนี้นะ โดยงานนี้นะฮะดาวรุ่งชาวไทยขอบคุณอุระวะเรดมอบโอกาสก่อนจะตอบแทนผลงานด้วยการประเดิมสกอร์แรกให้กับทางทีมทันทีโดยการนี้ทางเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกของอุระวะเรดไดมอนด์เผยความรู้สึกหลังเกมเปิดบ้านชนะฮานอย FC ไป 6-0 ในศึก AFC Champions League 2023 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม J นัดที่ 2 เมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยในเกมดังกล่าวนี้เอกนิษฐ์ปัญญาได้รับโอกาสในการลงมาช่วยทีมนาที 73 ก่อนจะมาซัดประตูปิดท้ายนาทีที่ 85 ช่วยทีมเอาชนะฮานอย FC ไปได้ด้วยสกอร์สูงถึง 6-0 ล่าสุดทางเพจอุระวะเรดไดมอนด์เพจอย่างเป็นทางการในเวอร์ชันภาษาไทยได้เปิดเผยถึงบทสัมภาษณ์ของเอกนิษฐ์ปัญญาบอกว่าก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสโมสรอุระวะเรดรวมถึงสตาฟที่โค้ชนะฮะและก็ผู้จัดการทีมที่มอบโอกาสที่ดีให้ผมได้ลงสนามในครั้งนี้ครับและก็ถือเป็นประสบการณ์ที่สำคัญสำหรับผมการยิงประตูได้ทำให้ผมมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นขอบคุณเป็นอย่างมากครับลูกที่ผมยิงได้จริงๆแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับพอเห็นบอลหลุดมาจากลูกยิงของอายุมิโฮตาเตะและผมก็ตามไปเก็บตกและก็หวดไปแบบไม่คิดอะไรครับก็เลยโล่งอกครับที่มันกลายเป็นประตูบรรยากาศที่สนามไซตามะสุดยอดมากเลยครับแม้ในวันที่ฝนตกทุกคนก็เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะมากเลยครับและก็ทำให้ปลุกเร้านักเตะได้เป็นอย่างดีการคว้า3แต้มต่อหน้าแฟนบอลที่ไซตามะและการยิงได้ถึง6ประตูคือของขวัญสำหรับแฟนบอลทุกคนขอบคุณเป็นอย่างมากครับสำหรับทางการลงเล่นรายการ AFC Champions League ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วก่อนหน้านี้ก็ทำประตูมาได้ทุกครั้งและนี่ก็เป็นลูกที่ 3สำหรับผมในรายการนี้การใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นจริงๆแล้วผมก็มักจะเป็นคนที่ชอบบอกว่าไม่เป็นไรอยู่เสมอในทุกๆเรื่องครับหลังฝึกซ้อมผมก็กลับไปอยู่เงียบๆคนเดียวซึ่งตอนนี้ผมเริ่มที่จะคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการฝึกซ้อมในครั้งนี้ด้วยอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับ เจลีกกับไทยลีกนั้นต่างกันพอสมควรโดยเฉพาะเจลีกที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่าแข็งแกร่งดีอยู่แล้วว่าหลายคนก็จดจ้องฟอร์มของผมว่าจะแสดงจุดแข็งแกร่งของตนเองได้ขนาดไหนแต่ก่อนอื่นเลยนะก็ต้องปรับตัวให้ได้ในทุกๆวันซะก่อนในครั้งนี้ ระหว่างพี่เจชนาธิปกับทางศุภโชคเนี่ยผมคุยกับทางศุภโชคมากกว่าครับศุภโชคบอกกับผมว่าในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้รับโอกาสมากเท่าไหร่นักแต่ถ้าเราตั้งใจฝึกซ้อมในทุกๆวันเราก็จะได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างแน่นอนและถ้าเล่นได้ในแบบฉบับของตนเองก็เชื่อได้เลยว่าจะสร้างสถิติในลีกญี่ปุ่นได้อย่างแน่นอนในครั้งนี้สำหรับในโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของอุระวะเรดจะพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่สนามนิสสันสเตเดียมในศึก YBC บรวันคัพ2023 นัดที่ 1 ในวันพุธที่ 11 ตุลาคมเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้นั่นเองครับเป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันอีกครับ สุภโชคมาเม้นแล้วมีความสุขที่เห็นเอกนิษฐ์ปัญญาประเดิมสนามให้กับทางอุระวะเรดนะโดยต้องหวนกลับมาทำศึกการฟันซ้อมกันอีกครั้งนะฮะสำหรับทางเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติดาวเตะทีมชาติไทยที่ฟอร์มกำลังดีกับทางต้นสังกัดคอนเซซัปโปโรโดยในช่วงที่ผ่านมาสโมสรได้พักการซ้อมปล่อยให้นักเตะได้พักผ่อนล่าสุดนั้นแข้งไทยรายนี้เข้าสู่โหมดการฝึกซ้อมอีกครั้งซึ่งเจ้าตัวก็ได้พูดถึงเพื่อนร่วมทีมชาตินะฮะที่ประเดิมสนามอย่างเอกนิษฐ์ปัญญากับทางต้นสังกัดอุระวะเรดโดยสุภโชคก็เอาออกมาให้สัมภาษณ์หลังการฝึกซ้อมครั้งนี้นะว่าผมได้กินอาหารไทยแล้วรู้สึกสดชื่นครับเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมได้เห็นเอกนิษฐ์ปัญญากองกลางอุระวะเรดประเดิมสนามและก็ทำประตูในเกมถ้วยเอเชียเป็นเรื่องดีที่เราประสบความสำเร็จในประเทศใหม่ที่ญี่ปุ่นฐานะเพื่อนร่วมชาติไทยผมมีความสุขจากนี้ไปผมต้องเป็นตัวอย่างที่ดีผมต้องเล่นให้ดีกว่านี้ สำหรับฤดูกาลนี้เช็คสุภโชคสารชาตินะฮะแข้งวัย 25 ปีรายนี้ลงเล่นไปทั้งหมด 20 เกมยิงไปถึง 7 ประตูและก็อีก1แอสซิสต์ในครั้งนี้นะโอ้โหเป็นว่างานนี้ไม่ธรรมดานะฮะเจ้าเช็คสุภโชคของเราเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไปให้กำลังใจนักเตะไทยที่อยู่ญี่ปุ่นทุกคนกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับ เมืองทองคว้าชัย3นัดติดปรเมศอาจวิไลซัดดับขอนแก่นยูไนเต็ดนะโดยปรเมศอาจวิไลซัดสุดสวยนำชัยเมืองทองนะฮะเบียดขอนแก่นเข้าวินถึงถิ่นไป 1-0 ทำให้กิเลนผยองคว้าชัย3นัดติดมีทั้งหมด10แต้มรั้งอันที่6ขณะที่จงอางผยองพ่ายไป2เกมติดอยู่ที่12ของตารางคะแนนโดยเกมวันนี้ VR งานชุกริบ2ประตูทีมเยือนและก็1จุดโทษของเจ้าถิ่นซะอย่างนั้น โดยการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก1ฤดูกาล 2023 นัดที่ 7 เมื่อที่สนามการกีฬาองค์กรบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นจงอางผยองขอนแก่นทีมอันดับที่ 12 ของตารางคะแนนที่มี 6 แต้มจากทั้งหมด 6 นัดเปิดบ้านรับมือกับกิเลนผยองเมืองทองทีมอันดับที่ 10 ของตารางคะแนนที่มี 7 แต้มจากทั้งหมด 6 นัด โดยทีมเยือนกิเลนผยองพลาดโอกาสได้ประตูขึ้นนำในช่วงนาที 26 นะฮะเมื่อทาง เวรเทพป้อมพันธ์ส่งบอลให้กับทางวิชาอุทราในกรอบเขตโทษฝั่งขวาก่อนจะปาดเข้ากลางสเตฟานเซโปวิชวิ่งเข้ามาแปเน้นๆส่งบอลเข้าประตูไปแต่ว่ามีการเช็ค VR แล้วเป็นจังหวะล้ำหน้าของวิชาอุทราทำให้ทีมเยือนพลาดได้ประตูนำขึ้นก่อนในครั้งนี้ทีมเยือนเมืองทองมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งจนได้จากจังหวะที่เวรเทพป้อมพันธ์แทงบอลไปให้กับทางชัยพลซับมาหลุดไปถึงสุดเส้นหลังฝั่งซ้ายก่อนจะเปิดบอลกลับมาตรงกลางโจชัวกราฟแมน กลับมาสกัดบอลไม่ขาดนะฮะเข้าทางปรเมศอาจวิไลตะวันด้วยซ้ายเต็มข้อส่งบอลเข้าไปตรงตาข่ายจบครึ่งแรกขอนแก่นตามหลังเมืองทองไป 0-1 มาต่อที่ครึ่งหลังทีมเยือนกิเลนผยองวิดได้ประตูหนีห่างไป 2-0 เมื่อทางปรเมศอาจวิไลได้บอลทางฝั่งซ้ายก่อนจะพาบอลตะลุยเข้ามาที่ตรงกลางและก็ยิงด้วยขวาส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายไปแล้วแต่นั้นถูกจับเป็นลูกแฮนด์บอลไปก่อนโดยที่ผู้ตัดสินสรายุทธจากเงินได้ไปดูจอ VR ด้วยตนเองและผู้ตัดสินไม่ให้ประตูซึ่งบอลไปโดนมือเจ้าฟรองจึงเป็นนะฮะ จังหวะที่แฮนด์บอลไปในครั้งนี้ จบเกมขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้เมืองทองไป 0-1 ทำให้จงอางพยองแพ้รวด 2 เกมติดมี 6 แต้มจากทั้งหมด 7 นัดเท่าเดิม ขณะที่กิเลนพยองชนะรวด 3 เกมติดมีเพิ่มเป็น 10 แต้ม ขยับขึ้นมารั้งอันดับ 6 ของตารางคะแนนในเวลานี้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 9 ตุลาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ